จะให้น้องเฟิร์นตัวเลขเลยเนาะว่า
อ้าวนะครับ
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมหรือว่ายังอยู่ตัวเดิม
ครับ
นะครับ
อืม นี่
เนี่ย
นะครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับอ่ะก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surinทร์TV นะครับ วันนี้ผมมาตามตัวเลขโค้งสุดท้ายนะครับ กับน้องเฟิร์นคนฝันแม่นนะครับ คุณผู้ชมหรือว่าน้องเฟิร์นต้นมะขามยักษ์นะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ
แต่
ให้กับทางช่อง
ไปฝั่งราศีนะ
YouTube แล้วก็ทางเพจ
ฝ่าเท้าไม่ได้เลย
Khon Surinทร์TV ด้วยนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาน้องเฟิร์นในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมไปเราไปหาน้องเฟิร์นกันไปกันเลย
ครับผมสวัสดีครับ น้องเฟิร์น
สวัสดีครับน้อง
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
เฟิร์นนะครับ
ะ
ก็
น้องเฟิร์นคนฝันแม่น
ช่วงนี้ก็เข้าโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ครับ
ของงวดประจำวันงวดวันที่หนึ่งมิถุนาเนาะ
ครับ
โอ้เมื่อกี้ฝนมันขึ้นมาตก
มาหอดฝนตกเลย
มาหอดฝนตกเลย
ครับ
นะครับ ก็อยากจะมาถามความเคลื่อนไหว
ค่ะ
เอ่อเผื่อน้องเฟิร์นอาจจะฝัน
ครับ ในช่วงโค้งสุดท้าย
แล้วเออโค้งสุดท้ายว่าตัวเลขเราเปลี่ยนแปลงไหม
ครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เนาะ
อืมนะครับ
ครับ
เดี๋ยว FC จะบ่นหา
ครับ
บอกว่าทำไมไม่ตามให้
อืม
นะครับ ก็มาตามอะไรล่ะ คนที่คิดถึงน้องเฟิร์น
ครับ
อืมนะครับ
FC หลาย ๆ คนที่บอกว่าให้ไปตามน้องเฟิร์นให้ด้วยในช่วงโค้งสุดท้ายว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขไหม
ครับ ครับผม
หรือว่ายังอยู่ตัวเดิม
ครับ อืมเอา
นะให้น้องเฟิร์นเล่าให้ฟัง
ครับก่อนสี่สิบ
เรื่องความฝัน
ก่อนที่จะไปถึงตัวเลขเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือหลายท่านอาจจะเข้ามาใหม่
ครับ
นะครับ ก็คืออยากจะฟื้นความจำความหลังสักนิดนึง
ค่ะ
อ่า น้องเฟิร์นช่วยเล่าความฝันอ่าให้ให้ฟังหน่อย ในในคลิปแรกที่ปล่อยไป
ค่ะ
ครับ
ก็ความฝันเฟิร์นก็คือว่าฝันเห็นบ้านป้านี่แหละค่ะ มีคนเอ่อแบกโลงอะค่ะโลงศพอะค่ะ ออกมาจากประตูบ้านป้า
อืม
คือแบกหลายคนอยู่นะคะ
ครับ
แบกออกมาแต่ว่า อันนี้คือฝันสองคืนต่อกัน
ครับ
แต่ว่าอันนี้เฟิร์นจะเล่าเป็นอันเดียวเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ พอเฟิร์นเอ่อเปิดฝาโลงดูคือไม่มีศพในนั้น มีแต่โลง
อืม
ค่ะ คนแบกหลายคนอยู่ค่ะก็เลยมาพลิกดูเอ่อฝาโลงเนี่ย
ครับ ครับ
ในฝาโลงก็มีเลขอยู่ในนั้นคือหนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้า
ค่ะ เลขใต้ฝาโลงค่ะ
หนึ่งเจ็ดเก้า
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
อืม ก็คือตอนนั้นน่ะ น้องเฟิร์นบอกว่าฝันย้ำอยู่สองคืน
ใช่ค่ะ คืนแรกคือเฟิร์นเห็นคนแบกโลงศพออกมา
ครับ
อ่า แล้วก็สะดุ้งตื่นค่ะพออีกสองวันต่อมานี่ฝันฝันต่ออีกเหมือนต่อเรื่องเดิมนี่แหละค่ะ
อืม อืม ครับ
แต่คราวนี้เฟิร์นพลิกฝาโลงออกมา
อืม ครับ
ค่ะ เป็นเลขหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วในในโลงศพคือไม่มีไม่มีศพเลย เป็นโลงแบบเปล่าๆเหมือนเขาแบกโลงเปล่าออกมา
อืม
อืม
อื ม แต่เราไปดูที่ฝาโลงนี่ เห็นเป็นตัวเลขหนึ่งเจ็ดเก้า
ใช่ค่ะ
อ่า บ้านเลขที่คือบ้านเลขที่
บ้านเลขที่เจ็ดตัวเดียว
บ้านเลขที่เจ็ดตัวเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็เอ่อนอกจากหนึ่งเจ็ดเก้าแล้ว น้องเฟิร์นบอกว่าเคยฝันแบบนี้นี่ ส่วนมากเลขมันจะออก
ค่ะ เฟิร์นเคยฝันเห็นบ้านป้าก็หลายครั้งอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ
ตอนที่ฝันนี่เฟิร์นก็ส่วนมากเฟิร์นจะซื้อเลขเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเก้าสามตัวนี้
ครับ
ค่ะตลอดเลยถ้าฝันเห็นบ้านป้านะคะ
อืม
ครับ
อืม
มันก็ออกตลอดเลย
ออกตลอด
ใช่ภายในสามตัวนี้มันจะออกตัวใดตัวหนึ่ง
อืมส่วนมากมันจะออกตัวไหนครับ
อืม
อ่าล่าสุดที่เคยฝันก็เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม แต่มันก็ออกบ่อยเนาะ
ครับ
ออกบ่อยแล้วก็ห้าเจ็ดก็เคยออก
เจ็ดเก้า ห้าเจ็ด
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่ก็เคยออก
ระหว่างสามตัวนี่เจ็ดศูนย์
ตอนนั้น
เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ตัวไหนออกบ่อยกว่าเพื่อน
เจ็ดห้าบ่อย
เจ็ดห้าบ่อย
ค่ะลองมาก็เจ็ดเก้า
ลองมาเจ็ดเก้า
ใช่ค่ะ
ครับ
งั้นงวดนี้นี่น่าจะเป็นเจ็ดศูนย์อ่ะ เผื่อมันจะได้ออกบ่อยกับเพื่อนมั่งอืมนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นความฝันนะครับจากเอ่อคลิปแรกเนาะนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมาหลังจากปล่อยคลิปมาน้องเฟิร์นได้ฝันอะไรมั่งไหม
พอฝันแต่ว่าจำไม่ได้จำได้ก็คือเรื่องนี้แหละค่ะ
อืม
ที่ที่ฝันเห็นบ้านป้าเนี่ยแหละค่ะคือคือล่าสุดเลย นอกนั้นก็คือตื่น
อืม
ครับ
มาคือจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว
จ้ะใช่ค่ะ
อ๋อหรือว่าเลขจะไม่เปลี่ยนแปลง
น่าจะไม่เปลี่ยนแล้วแหละค่ะเพราะว่าใกล้ใกล้ถึงวันแล้ว
อืม ใกล้ถึงวันแล้ว วันนี้ยี่สิบเก้า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เหลืออีกสองวันสามวันก็ออก
ครับ
อืม ก็ก็มาตามดูเนาะ
ก็ถือว่าเรามาตามโค้งสุดท้าย
อืมอืม
โค้งสุดท้ายแล้วแหละ คือ อีกไม่กี่วันหวยก็ออกแล้วเนาะ ถ้าจะมาตามอีกก็คงจะไม่ทัน FC ก็รอกันเยอะ
ครับ
นะครับ
อื
ครับ
ม
เดี๋ยวจะให้น้องเฟิร์นตัวเลขเลยเนาะว่า
อ้าวนะครับยัง
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมหรือว่ายังอยู่ตัวเดิม
ครับ
นะครับ
อืม นี่
เนี่ย
นะครับ
ตัวนี้ก็คือเลข
ตัวเลข
อ่ะน้องให้น้องเฟิร์นเป็นคนเล่า
ก็ตัวเลขที่เฟิร์นฝันนะคะ เลขฝาโลงก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดเก้า
ครับ
ครับ
เฟิร์นจะเปลี่ยนแค่เก้ากับหกในตัวเดียวกันเฟิร์น
อืม
ครับ
จะพลิกทุกครั้งเลยที่ที่มีตัวไม่เก้าก็หก
ที่ ที่ถ้ามีเก้าหรือหกติดต้องอย่าง
ครับ
เฟิร์นจะกลับตลอดใช่
งวด อ่าอย่างงวดที่แล้วได้อะไรนะเก้าศูนย์
อืม
ใช่ค่ะเก้าศูนย์ก็กลับเป็นหกศูนย์ด้วยข้างล่างใช่
แล้ว เรากลายเป็นหกศูนย์ด้วย
ก็เลยได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม อ
ค่ะ
งวดที่แล้วเนาะ
ืม
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับ อืม ก็
ก็ติดเป็นหนึ่งเจ็ดหกไปด้วยค่ะ เลขสามตัว
อืมอืม
อันนี้เลขธูปนะคะเจ็ดแปดสี่ค่ะ
ครับ
อ๋อเจ็ดแปดสี่
ตอนที่เส้นวันที่สิบสองที่ผ่านมา
ครับ
อืม
จ้ะ
อืม
และอันนี้เฟิร์นก็แยกให้เป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหกเจ็ดหกปกติจะเขียนเจ็ดเก้าด้วยแต่ว่าเฟิร์นวงแล้วเฟิร์นก็เลยลบออกตรงนี้นะคะ
อ๋อ
ก็เป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดเก้าที่เฟิร์นเน้นสุดๆเลยตรงนี้
ไอ้เลขสามตัวนี่คือเป็นตัวเลขที่ฝันเห็นบ้านป้า
ใช่แล้วออก
ครับ
อ่า
บ่อย
แล้วออกบ่อย
ใช่ค่ะ
อืมอืมเอาปากกาออกหน่อยอ่า
ตัวนี้ก็คือเป็นเจ็ดเก้าอ่า
เจ็ดเก้า
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
อันนี้เลขชอบก็มีสี่ศูนย์สี่ศูนย์ก็ตีมาจากโลงศพเหมือนกัน
อืม
อืม
ตั้งแต่แรกแล้ว อันนี้เฟิร์นเฟิร์นชอบตั้งแต่แรกเนาะสี่ศูนย์ถ้าตีจากโลงศพตอนแรก
ครับ
วันแรกที่เฟิร์นฝันก็คือ เราไม่รู้ว่ามีศพข้างในไหม
ครับ
ครับ
ค่ะโลงศพก็ตีเป็นสี่แล้วก็เฟิร์นก็เลยใส่สี่ศูนย์ตอนนั้น
อืมอืม
นึกว่ามีศพข้างใน แต่พอฝันรอบสองนี่คือไม่มีละ
อืม
แต่เฟิร์นก็ยังชอบอยู่เหมือนเดิมสี่ศูนย์ค่ะสี่หนึ่งแล้วก็อันนี้เจ็ดสี่นี่
อืม
FC ตี เห็นตีหลายช่องเลย
อืมฮึ
หลายคนที่ตีให้เขาบอกว่าบ้านเลขที่ก็คือเจ็ดแล้วก็โลงศพนี่คือสี่เขาก็
อ๋อ ครับ ครับ
อื
ตีให้เจ็ด
อืม
ม
สี่จ้ะ
อืม
เพราะว่ามันไม่มีศพอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะ
ฝเอ่อโลงก็เลยตีเป็นสี่
ค่ะใช่ค่ะ
บ้านเลขที่เจ็ด
ค่ะ
อ๋อในส่วนมากนี่ ที่จำไม่ไม่ค่อยลืมก็คือน้องเฟิร์นนี่ อย่างงวดที่แล้ว
ค่ะ
บอกว่า FC เป็นคนตีเลขให้
เคยตีให้ถ้าฝันเห็นงูก็คือแปดกับเก้า
อืม
อืม
ค่ะ แล้วก็ถ้าออกมาจากรูคือศูนย์เขาก็ให้ติดแปดศูนย์เก้าศูนย์เฟิร์นก็จำตั้งแต่ตอนนั้นเลย
อืม
ครับ
อ่า แล้วก็ออกจริง
ค่ะ
ๆด้วย
ออกเก้าศูนย์เหมือนเดิม
อ่าออกเก้า
อืม
ด้วยค่ะ
ศูนย์ งวดนี้เลขชอบที่ลงไปคลิปแรกก็คือสี่ศูนย์
สี่ศูนย์สี่ศูนย์กับเจ็ดเก้า
สี่ศูนย์กับเจ็ดเก้า
ใช่ค่ะ
อ๋อสอง
ที่ลงแรก ๆ เลย
อืม
ค่ะ
ก็เลยงวดนี้ประจำวันที่หนึ่งมิถุนาหกเจ็ดนี่
ค่ะ
ครับ
น้องเฟิร์นเน้นตัวไหน
ที่เฟิร์นเน้นก็คือเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดเก้าแล้วก็สี่ศูนย์เนี่ย ที่เน้นสุดๆแล้วค่ะ
อื
เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดเก้าเลขอยู่
ม
ค่ะ
ในวงกลมเนาะ
ใช่
ใน
ครับ
ค่ะเน้นเน้นเลขวงกลมค่ะ
วงกลมเล่นเลขในวงกลม
อืม ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะน้องเฟิร์น
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีใครเอ่อรู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหน
ใช่อันนี้เฟิร์นแค่ให้แนวทางไป
ครับเพื่อเอาไปเสี่ยงโชคดูเนาะ
จ้ะ ค่ะ
นะครับเผื่อว่าบุญในของเราในวันที่หนึ่งมิถุนาอาจจะสัมพันธ์กันก็ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่าคนที่เคยฝันแม่น ส่วนมากก็จะแม่นนะครับ อาจจะมีหลุดไปมั่ง ก็เป็นเรื่องปกติ
ค่ะอาจจะหลุดบ้างแล้วก็อาจจะเข้าบ้าง
ครับ
อืม
อันนี้ก็ที่นับนับก็น่าจะตั้งแต่พี่เบาทีมาเอาตอนนั้นเนาะ
ครับ
ครับ
ก็ค่ะสามงวด
สามก็ติด
สามงวดที่ผ่านมาสามงวดติด
สามงวด ครับ
อืม
ใช่ค่ะ อันนี้คือล่าสุดนี้งวดที่สี่ไม่รู้ว่าจะเข้าไหม
อืม
อืมครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางเอาไว้ก่อนค่ะ
อ่า เพราะ เพราะว่ามันก็เข้ามามาสามงวดติดแล้วเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่างวดนี้ยังไงท่านผู้ชมก็ใช้ดุลพินิจ
ค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการที่จะเลือกซื้อเนาะ
ค่ะ
นะครับ เอาให้มันตรงใจกับตัวเองอ่าเอาที่เลขที่ตัวเองชอบ
ค่ะ
ครับ
อ่ามันผิดมามันจะได้ไม่ผิดหวังเยอะเนาะ
อืม
นะครับแต่
ใช่ค่ะ
ชอบก็จัดเนาะ
ก็ ครับ
ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ
ก็ อืมเราก็ให้กำลังใจทั้งคนให้ แล้วก็กำลังใจทั้งคนซื้อด้วยแหละ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เออ
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณสุรินทร์มีอะไรกับน้องเฟิร์นบ้างอ่ะ
ไม่มีครับ สุดท้ายนี้ก็อยากให้น้องเฟิร์นฝากถึง
อืม
FC นะครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะฝากถึง FC เนาะ
ค่ะ ก็ฝากงวดนี้ไว้นะคะ ที่เน้นๆก็คือวงกลมนะคะแค่แนวทางนะคะ
ครับ
ก็สุดท้ายนี่ก็งวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกงวดหนึ่งเป็นงวดที่สี่แล้วกันค่ะ
ครับ
ขอให้ไปเรื่อยๆ
อยากให้เข้าใช่อยากเข้าไปเรื่อยๆอยากให้
อยากให้ไปเรื่อยๆ
FC
เออ
ได้เงินใช้กัน
อืม ครับผม
ครับ
ค่ะจ้ะ
อืมเราเราก็ไม่มีอะไรเนาะก็อยากให้
ค่ะ
FC มีโชคมีลาภกับเรานั่นแหละ
ใช
ค่รับ FC ที่อยากจะโทรคุยกับน้องเฟิร์นโดยตรงก็ก็โทรได้เนาะ
ค่ะ
ครับอืม
ก็ให้น้องเฟิร์นบอกเบอร์โทรนะครับ
ค่ะเบอร์โทรเฟิร์นก็ 0 9 7 9 2 1 7 3 1 3
ครับ
ค่ะ ก็จะมีเฟิร์นรับบ้าง ถ้าเฟิร์นไม่ติดงานนะคะ ก็จะรับเอง
อื
แล้วก็
ครับ
ม
บางทีก็มีแม่รับ แล้วก็ป้ารับ
ครับ
แล้วก็พี่เทนเป็นคนรับ
อ๋อ
ก็จะสลับกันไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับก็จะมีคนรับหลายคนเลยนะครับ
อืม
ของน้องเฟิร์นอ่ะอีกครั้งหนึ่งน้องเฟิร์น
ใช่ใช่ ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสองหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสามค่ะ
อืม เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เลย
ขึ้นหน้าจอให้เลย
อ่า เราจะพิมพ์ที่หน้าจอไว้เนาะ
ครับ
ค่ะ
เป็นเบอร์ไลน์ด้วยใช่ไหม
เป็นเบอร์ไลน์ด้วยค่ะ แต่ถ้าง่ายสุดก็คือ
อืม
add ไลน์มาก็ได้ค่ะถ้า add ไลน์เฟิร์นจะตอบหมดเลย
อืม
เฟิร์นจะเป็นคนตอบเองค่ะ
อืม ครับผมครับ
ครับ
ครับท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเฟิร์น
ขอบคุณน้องเฟิร์นนะครับที่แบ่งปัน
นะครับที่ได้แบ่งปัน แนวทางเด็ด ๆแนวทางดีๆ
ครับ
ให้กับท่านผู้ชม
อ่ะ
ค่ะ
เนาะ
ครับ หรือว่างวดนี้คืองวดที่สี่เนาะ
นะครับ สี่ครับอืม
งวดที่สี่สามงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้า
ค่ะ
ตรงๆด้วย
นะครับ ตรงๆด้วย
อ่า
แล้วก็งวดที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ก็ทั้งบนทั้งล่าง
บนล่างครับผมเอา
นะครับ แต่งวดนี้ก็เรามาลุ้นกันเช่นเคยเนาะ
ครับผมครับ
งวดประจำวันที่หนึ่งเดือน
มิถุนา
มิถุนายนนะครับ
ครับ
ผมอ่ะก็ขอบคุณน้องเฟิร์นนะครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ